สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา กับครูนุชดา ในหัวข้อเรื่อง ระดับภาษานะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีวัฒนธรรมในการเลือกใช้ถ้อยคำให้เหมาะกับบุคคลและกาลเทศะ อย่างเช่นคำว่าเสวย บริโภค รับประทาน กิน แดก ล้วนมีความหมายเดียวกัน แต่ไม่สามารถใช้แทนกันได้ทุกสถานการณ์นะคะ ระดับของภาษาไทยมี 5 ระดับนะคะ 1. ระดับพิธีการ 2. ระดับทางการ 3. ระดับกึ่งทางการ 4. ระดับไม่เป็นทางการ 5. ระดับกันเองหรือภาษาปากนั่นเองนะคะ ส่วนระดับภาษาที่จะให้นักเรียนเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนแบบฝึกหัดภาษาไทย ที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเรียนเกี่ยวกับระดับภาษาในการเขียน ซึ่งมี 3 ระดับนะคะ ได้แก่ระดับทางการ กึ่งทางการ และภาษาปากค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะจะให้เรียนทั้ง 5 ระดับด้วยกันเลยนะคะ 1. ภาษาระดับพิธีการ ใช้สื่อสารในที่ประชุมที่เป็นทางการ ไม่มีการโต้ตอบผู้พูดมักพูดคนเดียวนะคะ ใช้กับงาน พระราชพิธี รัฐพิธี พิธีพระราชทาน กล่าวเปิดการประชุม กล่าวสดุดี กล่าวอวยพร อย่างเช่น การประชุมสภา การกล่าวอวยพร การกล่าวรายงาน พิธีมอบปริญญาบัตร เป็นต้นนะคะ 2. ภาษาทางการ ใช้การบรรยายหรืออภิปรายเป็นทางการ หรือใช้เขียนข้อความ ประกาศ หนังสือราชการ หนังสือธุรกิจ ที่ต้องเผยแพร่ต่อบุคคล เช่น บทความวิชาการ รายงานการประชุมเป็นต้นนะคะ เนื้อความต้องไม่ฟุ่มเฟือย เพื่อให้ทราบจุดประสงค์ที่ชัดเจนนะคะ ระดับภาษากึ่งทางการ คล้ายกับภาษาทางการนะคะ แต่ลดความเป็นทางการลง สามารถโต้แย้งหรือแลกเปลี่ยนความคิดได้ เช่น การประชุมย่อย การบรรยายในห้องเรียนเป็นต้นนะคะ การใช้ภาษาเขียนอาจจะใช้ภาษาพูดแทรกบ้าง ระดับภาษาไม่เป็นทางการ ใช้พูดคุยกันระหว่างบุคคล 4-5 คนในที่สาธารณะ หรือการเขียนจดหมายระหว่างคนที่สนิท เนื้อหาเป็นเรื่องทั่วไป เช่น การแสดงความคิดเห็นในหนังสือ บทความเป็นต้นนะคะ ใช้ภาษาพูดในแบบสุภาพนะคะ ภาษาระดับกันเอง หรือภาษาปากนะคะ ใช้ในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท มักใช้ในพื้นที่ส่วนตัว ไม่มีขอบเขตเนื้อหา ไม่ใช่ภาษาที่ใช้ในการเขียนนะคะ ใช้สำหรับพูดคุยเท่านั้น อย่างเช่น การพูดคุยเรื่องส่วนตัว การทักทายระหว่างเพื่อน เป็นต้น ในกรณีนี้นะคะ ถ้าพูดคุยกับเพื่อนสนิท อาจจะมีคำหยาบหรือคำแสลงบ้างนะคะ เน้นนะคะว่าใช้ในพื้นที่ส่วนตัว นักเรียนจะนำภาษาปากมาใช้ในห้องเรียนไม่ได้นะคะ ข้อสังเกตนะคะ คำวิสามานยนาม หรือคำนามชี้เฉพาะ ระดับทางการควรจะใช้ชื่อเต็มนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ วิสามานยนามหรือคำนามชี้เฉพาะคืออะไร ก็คือชื่อคนนะคะ หรือชื่อที่ถูกตั้งขึ้น หรือชื่อสถานที่ถูกตั้งขึ้นนะคะ เช่น คุณครูนุชดาอุ่นรัตนะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา โรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา เป็นต้นนะคะ คำวิเศษไม่ใช้ในระดับพิธีการและระดับทางการนะคะ อย่างเช่นเปรี้ยวจี๊ด เขียวอือ ขมปี ยุ่งจัง เยอะแยะ ตาเหลือก ยิ้มแฉ่ง เป็นต้นนะคะ ส่วนคำสันธาน คำเชื่อม คำบุพบท อย่างเช่นคำว่าบน ใต้ ข้าง พวกนี้นะคะใช้ได้กับทุกระดับภาษา คำว่าค่ะ ครับ สิ นะ เถอะ คำพวกนี้นะคะ ใช้ได้ในระดับไม่เป็นทางการ หรือระดับกันเอง หรือภาษาปากนะคะ เราจะมาใช้ในระดับอื่นไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะการเขียนเรียงความ การเขียนย่อความก็ใช้ไม่ได้นะคะ ตัวอย่างการใช้ภาษาไทยในระดับต่างๆนะคะ สรรพนามอย่างเช่น ระดับพิธีการ ทางการหรือกึ่งทางการ เราจะใช้ว่ากระผม ผม ดิฉัน ข้าพเจ้า ท่าน ท่านทั้งหลาย ส่วนคำที่ไม่เป็นทางการ หรือเป็นภาษาปากหรือภาษากันเองจะใช้ฉัน กัน เรา หนู เธอ คุณ แก ตัว นะคะ แล้วแต่จะใช้นะคะ ส่วนคำกริยา ส่งจดหมายทางไปรษณีย์ ภาษาปากใช้ว่าทิ้งจดหมาย หรือบางคนก็ใช้คำว่าส่งจดหมายนะคะ ประทับตา ภาษาปากก็ตีตา ฌาปนกิจ คือเผาศพ คลอดบุตร คือออกลูกนะคะ หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ คือรดน้ำแต่งงาน อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ คำนามอย่างเช่น โรงภาพยนตร์ ก็คือโรงหนัง ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ เรียกว่าใบขับขี่ หนังสือรับรอง ภาษาปากบอกว่าใบรับรองนะคะ ช่องทางเดินรถประจำทาง เราเรียกว่าบัสเลน รถประจำทาง บางคนก็ใช้คำว่ารถเมล์หรือรถทัวร์นะคะ ดวงตราไปรษณียากร ก็คือสแตมป์ งานมงคลสมรส ก็คืองานแต่งงานค่ะ ส่วนคำว่าสุนัข ภาษาไม่เป็นทางการก็คือหมา กระบือ คือควาย สุกร คือหมู ภิกษุ9รูป พระ9องค์ เรื่องเรื่องนี้ เรื่องอันนี้ อย่างนั้น ก็คืออย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างไร ยังไง ฉะนั้นคำว่ายังไงจะเป็นภาษาเขียนไม่ได้นะคะ บางคนเขียนยังไงเป็นภาษาเขียน ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นอย่างไรนะคะ ที่สำคัญนะคะ ระดับภาษาต้องเลือกให้ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลเวลาสถานที่นะคะ คุณครูมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อ 3 หน้า 45-46 นะคะ ให้นักเรียนแก้ไขภาษาระดับปาก ให้เป็นภาษาระดับทางการนะคะ อย่างเช่น พ่อของสารติเป็นหมอรักษาตา แก้ไขเป็น บิดาของสารติเป็นจักษุแพทย์ รวงข้าวได้เจอเพื่อนเยอะแยะที่งานศิษย์เก่า แก้ไขเป็น รวงข้าวได้พบเพื่อนจำนวนมากที่งานศิษย์เก่านะคะ คนแก่ย่อมอยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้ชิด แก้ไขเป็น ผู้สูงอายุย่อมต้องการให้บุตรหลานอยู่ใกล้ชิด เหล่าลูกเสือต่างช่วยกันทำกับข้าวระหว่างเข้าค่ายพักแรม แก้ไขเป็น เหล่าลูกเสือต่างช่วยกันทำอาหารระหว่างเข้าค่ายพักแรม อารักษ์เดินทางโดยรถทัวร์ไปโคราช แก้ไขเป็น อารักษ์เดินทางโดยรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ ไปจังหวัดนครราชสีมา ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดให้เสร็จตามเวลาที่ครูกำหนดนะคะ ขอให้ส่งแบบฝึกหัดในวันเปิดเรียนนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือ ส่งในวันเปิดเรียนนะคะ แบบฝึกหัดในใบงาน ส่งตามเวลานะคะ อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ